ถูกใจแน่ๆนะครับอันประกอบด้วยพัชชาปอและต้นแห่ง AF สวัสดีครับ โชว์นะเรียลิตี้โชว์นะครับ AF ผ่านไป 10 ปีนะฮะ แฟนคลับยังหนาแน่นเหมือนเดิมจ้างมาแพงไหมครับ อันนี้ให้น้องต้นเยอะสุดจ่ายไปคนละเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 1,000 กว่าบาทไม่ใช่ครับ
โอ้ นี่คือเสน่ห์ของเรียลิตี้แบบ AF ใช่ไหมครับพัชชากำลังคิดอะไรอยู่ครับ
ค่ะ คือของพัดนี่ต้องแนะนำน้องอันนี้จ้างเป็นจ็อบใช่ไหม
ครับ
นี่เซ็นสัญญาเป็นรายปี
ไม่แต่เวลาผ่
ไปง่ายกว่า
ผูกขาดกันไว้เลย
านไปนะฮะเรามองไม่ออกเลยนะถ้านั่งรวมๆกันแบบนี้3คนใครปีแรกใครมาก่อนใครมาหลังนี่มันคลุมเครือมากเลยนะ
ค่ะนี่คือดูแล้วเหมือนกันเลย
เอาเหมือนกันเลย
เหมือนแม่เหมือนลูก
เอาตรงนี้ดีกว่า
ตรงกลางนี่เป็นอนุสาวรีย์เลย
อนุสาวรีย์และปูชนียบุคคล
โอ้โหเนี่ยถ้าเขาไม่เบิกทางพวกหนูๆก็ไม่ตามมา เอาโหลสุดก่อนนะในจำนวนนี้ถือว่าโหลสุดเด็กสุด
ใช่ครับต้นก็ซีซั่นที่ 8 ครับ
ซีซั่นที่8นะครับเป็นไงบ้างครับซีซั่นนั้นลองแรปให้ฟังหน่อยสิว่า เวลาที่อยู่ความตื่นเต้นความเร้าใจเอาแบบสั้นๆฮะ
เอาแบบสั้นๆเลยใช่ไหมครับซีซั่นนั้น
เอาขอบคุณครับ
จะมีกิมมิคสั้นๆครับเป็นซีซั่นแห่งสีสันและคุณภาพแล้วก็นักล่าฝันแต่ละคนที่มาเนี่ยคือจะมี
ครับ
character แล้วก็มี ความสามารถหลากหลายแตกต่างกันออกไปครับ
ครับผมแต่ที่แน่ๆขอเจาะคนนี้หน่อยนะป้าๆพี่ๆรอสักครู่หนึ่งนะ คนนี้เป็นคนที่ประหลาดมากทุกท่านคงทราบดีนะโดยเฉพาะแฟนคลับมาแล้วก็มาอีกมาแล้วก็มาอีกเขาไม่อยากให้มาก็ยังทนมา ความอดทนที่จะต้องมาแบบนี้ครับ
มันก็คือเราก็อยากจะแบบประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือต้นเองก็โหตามล่าฝันออดิชั่น
ครับ
AF มาตั้งแต่ซีซั่นที่ 6
ครับ
ก็ตอนแรกก็เกือบจะท้อแล้วเหมือนกันเกือบจะถอยแล้ว 6
6 แล้ว 7
7 ก็แล้วก็ยังไม่รู้ว่า 8 จะหน้าด้านมาทำไมอีก
โอ้ ไม่เตือนกันเบอร์แบบเดินออกจากบ้านไม่มีใครเตือนเลย
<laughs> มีเตือนบ้างครับก็มีทั้งเตือนทั้งผลักดันว่าก็ลองไปอีกปีสิ
ครับ
เผื่อมันอาจจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แต่ในที่สุดก็ได้แชมป์ซะด้วย
ครับ
นะครับกลับไปนู่นเลยฮะปี
ครับผมปี 7ครับ
7เป็นยังไงครับบรรยากาศ
ก็
ช่วง
ปีผมเนี่ยจะเป็นปีแรกที่เขาลดอายุลงมาเหลือตั้งแต่รับตั้งแต่15
ครับ
ไปก็ปีนั้นก็จะมีเด็กเยอะแยะมากมายแล้วในบ้านก็จะวุ่นวายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นปีที่
ครับ
จะมีแต่เด็กที่แตกต่างกันนะครับคือบางคนก็มาจากต่างจังหวัดบางคนก็อยู่ในกรุงเทพแล้วก็ต้องมาอยู่รวมกันใช้ชีวิตส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้พัฒนาด้านนี้เต็มที่เท่าไหร่
ครับ
แต่ว่า
เอ๊ยยังไง
น้อง
คือ
น้องมัวเป็นหมกมุ่นอะไรอยู่ในบ้าน
เหมือนเราเป็นเด็กเราก็จะใช้ชีวิตแบบเด็กๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเราก็จะได้เรียนรู้กันและกัน
ครับ
การอยู่ร่วมกันมากกว่าครับแล้วก็
ซึ่งถือว่าปอเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดของ
ใช่
AF
ใช่ครับ
ตอนที่เป็นแชมป์อายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
ท่านผู้ชมคงจินตนาการ16คงทำอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ นะครับมาถึงวันนี้ฮะใหม่ล่าสุดแกะกล่องเลยฮะ บอกมาจากบ้านเมื่อสักครู่เนี่ยบ้านอะไรฮะ
ค่ะบ้านพักคนชรา
ตอน16เนี่ยเป็นตอนที่ต้องดูที่พัชชาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้ตาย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 
เฮ้ย แต่อย่าคิดสิครับเพราะว่าช่วงนั้นยังไม่รู้เรื่อง
อ่า
แต่จริงๆต้องยอมรับว่าพัชชาคือเขาเรียกว่าเปิดตำนาน
ค่ะใช่
ชงได้อย่างดีเลยเชิญฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ
AF เท่าไหร่บอกก่อน
พัดเนี่ย AF2 ซึ่งยังบอกว่าเกือบจะเป็นรุ่นแรกนะแต่ว่ายังไม่ใช่
อ่า ครับ
คือต้องขอบคุณด้วยที่มีซีซั่น1มาก่อนค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังอยู่ใน scope ของเป็นเคเบิลทีวีเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยได้เข้าสู่สายตาประชาชนมากนักแต่พอมาเป็นรุ่น2เนี่ยมันมีการตัดไฮไลท์ออกทางฟรีทีวีด้วย
ครับ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นคนก็จะเข้าถึงมากขึ้น มีการแบบฉายคอนเสิร์ตแต่ละ week
ครับ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็จะอินมากขึ้น แล้วก็เลยขึ้นมาเป็นกระแสว่า
ครับ
เอ้ยมันมีรายการที่เป็นเรียลิตี้อย่างนี้จริงๆ อยู่มีแคะฟันแปรงฟันอาบน้ำ
เห็นทุกซอกทุกมุม
จริง
แต่ตอนนั้นดังมากต้องยอมรับนะว่าพี่ก็ดูนะฮะ
ใช่
AF F2 AF3 ตอนนั้นบรรยากาศเพื่อนๆลองกล่าวถึงเพื่อนๆที่ยังมีชีวิตอันโลดแล่นอยู่ขนาดนี้
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ ยังไม่มีใครหมดอายุนะคะ
แต่บางคนก็เฟดตัวไปขายก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าที่เหลือๆเราเห็นอยู่มีใครบ้างใครเป็นแชมป์
ค่ะ มีค่ะ มีคนนึงเพิ่งเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวจริงค่ะ จริงนะ
จริงๆ
จริงจริงคนนึงเปิดร้านชาบู
ครับ
คนนึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
คือต่างคนต่างก็มีเส้นทางของตัวเองค่ะ แต่อย่างว่า
ครับ
พัดว่าอย่างเด็ก F2 เนี่ย
ครับ
มีความชัดเจน
ครับ
มากเหมือนกันในความเป็นตัวของตัวเองก็
ครับ
มีทั้งยังได้เป็นนักร้องอยู่อย่างพัดหรือว่า
ครับ
แปลงตัวเองไปเป็นเบื้องหลังบ้าง อย่างว่านธนกฤษอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
หรือว่าที่เห็นกันอยู่บ่อยๆเป็นพิธีกรพี่บอยพิษณุอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับถามพระชาก่อนดีกว่าเพราะว่ารุ่นนี้ยังเห็นพี่ๆเขาทำกันมานะฮะควรจะอาบน้ำแล้วบังยังไงนะฮะควรจะกินข้าวหลบมุมไหนแล้วจะสวยควรจะเรียกเรตติ้งจากแฟนคลับยังไงควรจะร้องไห้เวลานั่งเม่อๆไหมอันนี้ก็ทำมาหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเภทรุ่นแรกยากไหมจินตนาการอย่างไรต้องแอบถามตรงๆว่ามันเป็นจริงทั้งหมดหรือเราต้องคิดว่าตายแล้วพรุ่งนี้จะแข่งขันแล้วคะแนนจะพอไหมต้องวางหมากวางกลยังไงครับ
พูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่า ใครเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่แบบ เป็น ที่ที่รู้สึกว่าคนจับตามองจะเกรงกันหมด
ครับ
เกรงอยู่ได้ประมาณ10วันแรก
ใช่
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นพอเด็กวัยรุ่นอยู่ด้วยกันมันจะละลายพฤติกรรม แล้วมันก็จะ
<laughs>
เริ่มลืมค่ะว่า
ครับ
ว่ามีกล้องอยู่
เรากำลังถูกถ่ายเพื่อออกอากาศอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็
ครับ
อย่างรุ่นพัดเองเนี่ยก็พี่ๆทีมงานเขาก็ จะหลอกเอาไว้ค่ะบอกว่าอุ้ยทีวีมีจอเดียวกล้องมีตั้ง50-60ตัวไม่รู้หรอกว่ากล้องไหนถ่าย
ครับ อ๋อไม่รู้กล้องไหนรับเราอยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าไม่เห็นมั้งแต่ไม่เห็นทางนู้นอยู่
สงสัยอุ้ยเราเป็นผู้หญิงถ่ายหนุ่มๆอยู่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจเราก็เห็นคนอื่นเขาซ้อมกันก็คงถ่ายเรื่องสาระเนาะคนนี้ซ้อมคนนี้แบบตั้งใจท่องเนื้อ
สรุปแล้ว
หารู้ไหมว่า
ส่วนไอ้นี่มานั่งต้มบะหมี่กึ่ง
ไร้สาระ
อะไร
อยู่
อะไรที่ไร้
ถ่าย
สมมุติว่าอีกฟากหนึ่งซ้อมอยู่แต่
สาระถ่ายเยอะ
ใช
อีกฟากหนึ่งเกิดการนินทาเนี่ยกล้องจะตัดมาที่การนินทาทันที
่
เราเคยคิดว่าโอ๊ยเขาต้องหาคนซ้อมอยู่แน่ๆมันเป็นเรื่องที่มีสาระอยู่เราพูดถึงเพื่อนเนี่ยคงไม่ยังไม่มีใครมาสนใจเราหรอกปรากฏปึ๊บตัดมาเลย
มากัน
นะ
มากันทั้งกอง
สนุกสนานมาก
ค่ะ
สวิตช์มาทางคนนินทาทันที
นั่นน่ะสิแต่
นะครับ
มันก็มันจะมีความสดอยู่ค่ะเพราะว่าไม่มีใครที่จะสามารถที่จะ
นะ
แปลงร่างเป็นคนอื่นด้วยการอยู่24ชั่วโมง3เดือนได้เป็นไปได้ยากมาก
แรกๆก็อาจจะระวังหน่อยหลังๆก็เอาละตัวเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ใช่
นะครับแต่อย่างนี้ยังเห็นรุ่นพี่ๆแต่ถามนิดนึงว่าเวลาที่เราต้องมาอยู่แล้วให้คนเห็นความรู้สึกเรากดดัน
ก็เป็น
เห็นทุกอย่างห่มผ้ายังเห็นเลยนะพี่เคยเห็นน้องห่มผ้านะ
ไม่ห่มก็เห็นค่ะ
ตอนแรก
ถ้าไม่ห่มจะเห็นชัดกว่าอีกไม่ใช่คือ ตอนรุ่นพัดเนี่ยตัวอย่างน้อยค่ะแล้วก็
ครับ
มีอย่างพัดเองพัดไม่เคยแทบจะไม่เคยได้ดู รุ่นแรก
ครับ
ตอนที่อยู่ในบ้านเลยคือการแบบการเรียนการซ้อมในบ้านเห็นแต่เฉพาะคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นเราจะนึกภาพไม่ออกเลยว่าเวลาที่เราทานข้าวหรือว่าเวลาเราซ้อมเต้นอาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนออกมาเสร็จแล้วออกไปอยู่ในกล้องมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
อะไรเงี้ยถ้าจะนึกภาพไม่ออกเพราะฉะนั้นก็เลยไม่เป็นไรงั้นก็เป็นอย่างที่ตัวเองเป็นดีกว่า
ครับตกใจไหมกับความนิยมต้องขออนุญาตถามพัดเยอะนิดนึงนะเพราะรุ่นหลังเนี่ยพอเดาการได้
ค่ะ
แต่รุ่นแรกตกใจไหมอยู่ในบ้านมันก็อย่างหนึ่งแต่ว่าออกไปคอนเสิร์ตแล้วทำไมมันเละเทะขนาดนี้
ค่ะ ไม่ใช่เลยเทนะ
ไม่ใช่เละเทะคือคนมาเยอะเกินไปคนแบบคอยแบบโหเชียร์จนเละเทะไปหมด
ค่ะ ตกใจมากค่ะอย่างแรกเลยก็คือ
ฮะ
ตอนที่พัดเนี่ยอยู่ในรุ่น2เนี่ยมันยังไม่มีค่ายเพลงที่
ครับ อ่า
รองรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะคิดไปต่างๆนานาว่าฉันจะกลับไปเรียนให้จบนะหรือว่าถ้าโชคดีมีค่ายเพลงไหนเขาสนใจเราก็อาจจะมีโอกาสได้ออกอัลบั้มของตัวเอง
ครับ อ่า
ซึ่งนั่นคืออาจจะ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยมีคนเชียร์หรือว่าอะไรต่างคนต่างจะไม่ได้นึกถึงว่าตอนนี้กำลังมีแฟนคลับที่เขากำลังแบบจ้องเราอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่ๆทีมงานเขาก็จะบอกว่ามีอัมด้วยวีคแรก
อ่า ครับ ครับ ว่า
ที่นั่งอยู่เนี่ยที่ไม่ใช่พ่อแม่เธอฉันจ้างให้ทั้งนั้นอะ
อ่า <laughs> ยิ่งไม่มั่นใจใหญ่
จริงๆ
เชื่อด้วยตอนนั้น
นี่คือโดนเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะบอกว่าก่อนที่ขึ้นบนรถบัสเพื่อที่จะไป
ฮะ
ที่สตูดิโอเนี่ยค่ะเขาก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวถ้าเห็นมีคนนั่งอยู่เต็มฮอลเนี่ยมันเพื่อการถ่ายทำนะหนูเขาไม่ได้มาเชียร์หนูหรอก
ฮะ อ้าว ตายแล้ว
อะไรอย่างนี้เขาก็อำ
อ๋อซึ่งเราก็เชื่อด้วยว่า
อะไรอย่างนี้ เราก็
เรายังไม่รู้ว่า Line and Reality จริงๆมันคืออะไรแต่นอกบ้านเนี่ยเขาคึกครื้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่โหนอกบ้านนี่
เขาตั้งกองกันเสร็จแล้วแฟนคลับ
มีทั้งการตั้งกองเชียร์และกองสงคราม สองฝั่งเกิดขึ้นโดยไม่พัดเองก็ไม่ทราบเลยแล้วพอออกมาจากบ้านเนี่ยแล้ว มีคนมารอรับเราเยอะ
มาก
มาก
ครับ
เคยเห็นหนังซอมบี้
Walking Dead Walking Dead
เล็กน้อยเล็กน้อยแต่ว่าตกใจจริงๆเพราะว่าเราไม่นึกว่าแบบเขาจะรู้จักเราแล้วแบบดีใจหรือตื่นเต้นกับเรามากขนาดนั้น
นั่นคือเปิดตำนานนะฮะหลาย ๆ ท่านถ้ายังอยู่ในยุคที่ดูตั้งแต่ซีซั่น2 3 4 คงจำบรรยากาศได้
ค่ะ
มันมารุมมาตุ้มมันทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในเวลาเพียงแค่ 1 สัปดาห์
ค่ะ
อีก 1 สัปดาห์ก็กลายเป็น star ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่สุดท้ายการประกวดแบบนี้ยังไงก็ต้องพึ่งเพลง แรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญได้แรงบันดาลใจมาจากไหนที่รักในการร้องเพลง
ค่ะ
แรงบันดาลใจของต้นเองเลยจริงๆ ไม่ได้มีใครที่ยึดเป็นหลักมากครับมันเนื่องด้วยความที่เราชอบฟังเพลงตอนแรกก่อนคือเราตอนแรกเราก็ชอบฟังแต่ว่าคือก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องแบบประกอบอาชีพนี้หรือว่าจะต้องยึดอาชีพนักร้องตอนแรกเราก็มีความฝันอย่างอื่นเช่นเป็นหมอหรือเป็น
ครับ ครับ ครับ
วิศวะหรือทำอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งคือไปเดินทางไปศึกษาที่อเมริกาครับไป AFS แล้วก็ได้ไป
ครับ
อยู่คณะร้องประสานเสียง
ครับ
ที่นู่นแล้วพอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าการร้องเพลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราทำได้ดีที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าแล้วทำไมเราไม่เอาตรงนี้มันเป็นอาชีพของเรา
อ๋อ
ก็เลยทำให้เรายึดถือมาเรื่อยๆพยายามที่จะฝึกซ้อมพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เป็นนักร้องเพราะฉะนั้นตอนกลับมาก็เลยมาออดิชั่นตั้งแต่ซีซั่นที่6อะไรเงี้ยครับ7 8ตามล่ามาเรื่อยๆใช่ครับ
นั่นคือ แรงบันดาลใจมาจากเรา นะครับปอละครับ
ของผมมาจากการ
เด็กอายุ 16นะฮะ
ครับตอนนั้นผมเริ่มดูคอนเสิร์ต AF ครับผมตอนประมาณม2ม3
ครับ ดูใครครับในซีซั่นนั้น
ตอนนั้นดู F4 ครับ
ขอบใจนะแสดงว่าดู
AFC
F2 นี่ประถมใช่ไหม
ไม่คือตอนนั้นบ้านเริ่มติดแบบอะไร
เขาไม่พูดแล้วนะพี่
อ่าเคเบิลก็ดู
เคเบิลอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ดูมาเรื่อยๆดูแล้วก็มองคนที่ร้องเพลงบนเวทีแล้วเรารู้สึกว่าเออทำไมเขาดูมีความสุขจังเมื่อก่อนผมมาอยากเป็นหมอฮะแล้วก็คิด
AF ไป อ่า ครับ
เนี่ยมันอยากเป็นหมอกันอีกแล้วนะ
มาตลอด
เป็นหมอ
ใช่อยากเป็นหมอตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบอนุบาลเลยอะไรเงี้ยครับคืออยากเป็นหมอแล้วก็ตั้งใจเรียนมาตลอดจนมาถึงประมาณม2ม3เราก็รู้สึกว่าเออทำไมเรามองเขาแล้วเรามีความสุขเราอยากขึ้นไปยืนแบบนั้นอะไรเงี้ยเวลากลับบ้านไปดูคอนเสิร์ตปั๊บยืนบนเตียงเลยแล้วก็
เออ ครับ อ่า
คิดว่าทั้งหมดเป็นแบบของเราแล้วก็ร้องตาม นักร้องบนเวทีมาตลอดอะไรเงี้ยครับ
อันนี้คือเราคิดเองไงแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีพื้นฐานด้วยพื้นฐานเป็นสิ่งที่จำเป็น
ใช่
ค่ะ
ครับผม
เอายืนบนเตียงคงไม่ได้ฐานอะไรมากมายนะ ตกลงว่าจะลงสนามนี่ไปเอาฐานมาจากไหนในการที่เอ้ยร้องอย่างไรดีร้องแบบไหนดี
อ๋อผมไม่ได้เรียนเลยนะฮะคือเราอาศัยจากการร้องไปเรื่อยๆนั่นนะคือเหมือนแบบ
โอ้โห
ดูตามทีวีเปิดช่องเพลงกลับบ้านก็จะนั่งเปิดเลยช่องเพลงอย่างเดียวเลยแล้วก็นั่งร้องตามมีเพลงอะไรใหม่ๆก็ฟังตลอด
นี่ท่านเรียกตามภาษาชาวบ้านครูพักรักจำเอาอย่างเดียว
ใช่ครับซึ่งไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าด้วยนะตอนนั้น
เออ
แล้วก็แต่ว่าเราก็ร้องมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุข ไปโรงเรียนก็นั่งร้องในห้องอยู่นั่งร้องให้เพื่อนฟังแบบเป็นหัวหน้าห้องหยุดหยุดอย่าเพิ่งออกจากห้อง
เออ
ถามจริง
ต้องพัก จริง
เหรอ
ฟังนี่ร้องเพลงก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยไปพัก
ทำไมลูกแก่อำนาจจังเลย ฟังตัวเอง
คือยังไงล่ะแบบ
เอาขำๆอะไรเงี้ย
เออ
ให้เพื่อนเป็นหน้าม้าอย่างเงี้ย
ให้เพื่อนเป็นน้ำมาแล้วก็แบบคิดว่าหน้าห้องคือเวทีแล้วก็เป็นผู้ชมอะไรเงี้ย
ดีนะเป็นเหมือนการประลองแบบ
เออใช่
เวทีย่อม
เวลาอยู่ต่างจังหวัดแนวเพลงที่ปอชอบร้องติดปากเป็นแนวไหนครับ
โอ้จริงๆแล้วอ่ะ คือผมอาจจะร้องเพลงป๊อปมาก่อนฮะคือเริ่มจากร้องเพลงป๊อปแต่ว่าสิ่งที่ได้ฟังมาตลอดก็คือลูกทุ่งก็จะแบบอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะมีเพลงลูกทุ่งหมอลำมีเพลงโจ๊ะๆที่เราได้ฟังมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ อ่า หมอลำร้องได้ด้วยเหรอครับ
ร้องไม่ได้ครับ <laughs> มันยากไม่ค่อยถนัดอะไรเงี้ยถนัดแต่แบบเพลงสากลอะไร
<laughs> เออ
โอเคโอเค โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเราเริ่มจากเพลงไทยนั่นแหละฮะ
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าพอเราฝึกร้องไปเรื่อยๆพอได้มาทำงานอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบ
อ่ะ
หาแนวทางที่เราชอบ
ครับนั่นก็คือแต่ละคนที่มีพื้นฐานกันมาแล้วพัชชาล่ะครับ
ค่ะ